อยากได้วัวฟรีต้องทำยังไง ไปรับฟังกันเลยครับ
ครับวันนี้จะมาแนะนำเรื่องโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำรินะครับสำหรับคุณสมบัติของเกษตรกรที่จะได้รับความช่วยเหลือจากโครงการธนาคารโคกระบือนะครับหรือว่าธคกนะครับก็จะมี1นะครับมีสัญชาติไทยและมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ 2 มีอาชีพทำนาทำไร่ทำสวนหรือเลี้ยงสัตว์ 3นะครับมีฐานะยากจนโดยมีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์จปฐ.1นะครับฉบับที่เป็นปัจจุบันของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับแต่ถ้าเกษตรกรผู้อยากได้รับโคนะครับมีรายได้เกินเกณฑ์จปฐ.1นะครับให้คณะกรรมการหมู่บ้านหรือคณะกรรมการชุมชนรับรองว่าสมควรได้รับการช่วยเหลือนะครับก็คือให้คณะกรรมการของหมู่บ้านเซ็นรับรองมานะครับผม4นะครับมีความประพฤติดีและยินดีให้ความช่วยเหลือกับทางราชการนะครับ5ครับไม่เคยได้รับบริจาคโคหรือกระบือจากโครงการอื่นมาก่อนนะครับ6ครับมีความเหมาะสมและความสามารถที่จะเลี้ยงโคหรือกระบือได้นะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอในพื้นที่ของเราได้เลยนะครับก็คือไปขอแบบฟอร์มนะครับก็คือ แบบแสดงความจำนงขอรับความช่วยเหลือนะครับตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำรินะครับแล้วก็ไปเอาเอกสารนะครับที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอมากรอกได้เลยนะครับรายละเอียดก็ตามเอกสารเลยครับว่ามีชื่อมีบ้านเลขที่นะครับแล้วก็มีข้อมูลเบื้องต้นก็คือพื้นที่ถือครองสถานภาพแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ในครัวเรือนเป็นต้นนะครับโดยในแบบฟอร์มนะครับก็ต้องมีผู้เซ็นรับรองนะครับคุณสมบัติของเรานะครับ ได้แก่1นะครับนายก เทศมนตรีนะครับ หรือนายกอบตนะครับ2กำนันหรือผู้ใหญ่บ้านนะครับ3ปศุสัตว์อำเภอในพื้นที่นะครับ พร้อมหลักฐานรับรองรายได้จากกรมการพัฒนาชุมชนนะครับเราสามารถ เข้ามาขอได้ที่อำเภอเลยนะครับผมพอเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ให้ผู้เซ็นรับรองคุณสมบัติครบถ้วนแล้วนะครับก็นำเอกสารมายื่นให้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอในท้องที่ของเรานะครับทีนี้ก็รอทางปศุสัตว์อำเภอนะครับส่งเอกสารไปให้กับทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดในพื้นที่ของท่านนะครับก็ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนะครับก็จะมีคณะกรรมการทำหน้าที่พิจารณาตรวจสอบคัดเลือกเกษตรกรที่แจ้งความประสงค์จะเข้ารับโครงการและมีคุณสมบัติผ่านตามเกณฑ์ที่รับรองนะครับถ้าเอกสารครบถ้วนนะครับแล้วก็ผ่านการพิจารณานะครับทางปศุสัตว์จังหวัดก็จะเสนอต่อปศุสัตว์เขตนะครับพิจารณาเพื่อกลั่นกรองสถานภาพนะครับและถ้าเราได้รับคัดเลือกให้ได้รับมอบโคนะครับทางสำนักงานปศุสัตว์นะครับก็จะติดต่อให้เรามาทำสัญญานะครับโดยเราจะต้องมีผู้ค้ำประกันนะครับโดยผู้ค้ำประกันก็จะเป็นกำนัน หรือผู้ใหญ่บ้านหรือบุคคลที่เชื่อถือได้ในท้องถิ่นนะครับครับสำหรับการให้บริการโคหรือกระบือของโครงการธนาคารโคกระบือนะครับก็จะมี5วิธีหลักๆดังนี้นะครับ 1. การให้ยืมเพื่อการผลิต 2. การให้เช่าซื้อ 3. การให้ยืมพ่อพันธุ์ 4. การให้เช่าเพื่อใช้แรงงาน 5. การให้บริการอื่นๆครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเฉพาะใน เรื่องการให้ยืมเพื่อการผลิตนะครับผมครับส่วนกฎระเบียบและหลักเกณฑ์สำหรับการให้ยืมเพื่อการผลิตนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือหลังจากที่เราได้รับมอบแม่โคมาแล้วนะครับก็ทั้งทำสัญญานะครับก็คือ5ปีนะเราต้องเลี้ยงโคหรือกระบือตัวนั้นนะครับให้ครบ5ปีนะครับทางบริษัทถึงจะมอบกรรมสิทธิ์ให้กับเรานะครับโดยมีเงื่อนไขนะครับถ้าเกิดว่าแม่โคหรือกระบือที่เราได้รับไปนะครับคลอดลูกนะครับเมื่อลูกโคหรือลูกกระบือตัวแรกมีอายุครบ18เดือนนะครับให้เกษตรกรหรือผู้ยืมนะครับส่งลูกโคหรือลูกกระบือตัวนั้นนะครับคืนโครงการธนาคารโคกระบือนะครับเพื่อให้ทางปศุสัตว์จังหวัดนะครับนำไปบริการแก่เกษตรกรรายอื่นนะครับกรณีของตัวเมียนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวผู้นะครับก็จะนำไปจำหน่ายนะครับเพื่อนำเงินส่งโครงการธนาคารโคกระบือนะครับส่วนลูกตัวที่2ที่3ที่4นะครับก็ถ้าเป็นไม่ได้นะครับเวลาถ้าเกิดว่าเขาคลอดนะครับก็ให้แจ้งทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอนะครับเพื่อที่ทางอำเภอได้ทำเป็นข้อมูลลงข้อมูลไว้เฉยนะครับแต่ว่าตัวที่2 3 4เป็นต้นไปนะครับทางสำนักงานปศุสัตว์นะครับก็จะได้ไม่มาเอา ลูกโคหรือลูกกระบือของเรานะครับเพียงแค่เราแจ้งให้ทางปศุสัตว์ทราบนะครับว่าโคที่เราได้รับมานะครับคลอดลูกไปกี่ตัวแล้วอะไรประมาณนี้นะครับหากเกษตรกรผู้ยืมทำสัญญายืมแม่โคหรือว่าแม่กระบือนะครับยืมไปแล้ว3ปีนะครับไม่มีลูกโคหรือลูกกระบือตัวแรกซึ่งต้องคืนแก่โครงการธนาคารโคกระบือนะครับทางโครงการก็จะถอนการให้ยืมนะครับแล้วก็เกษตรกรผู้ยืมจะต้องนำแม่โคหรือแม่กระบือที่ยืมตัวดังกล่าวส่งคืนโครงการนะครับเพื่อให้ปศุสัตว์จังหวัดนำไปให้บริการแก่เกษตรกรรายอื่นนะครับเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าเป็นความบกพร่องทางระบบสืบพันธุ์ของแม่โคหรือแม่กระบือตัวนั้นๆนะครับไม่ใช่ความบกพร่องที่เกิดจากเกษตรกรผู้ยืมนะครับถ้าเป็นความบกพร่องของแม่โคหรือว่าแม่กระบือตัวนั้นๆนะครับก็ทางปศุสัตว์ก็จะมอบแม่โคหรือแม่กระบือทดแทนให้เป็นตัวใหม่นะครับผมแล้วก็ทำสัญญากันใหม่นะครับตัวเก่าก็ส่งมอบคืนนะครับเมื่อเกษตรกรได้รับมอบโคกระบือไปแล้วทางเกษตรกรนะครับก็มีหน้าที่เลี้ยงดูแม่โคกระบือให้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับตามสัญญา5ปีนะครับถ้าเกิดแม่โคกระบือที่รับไปนะครับมีอาการป่วยหรือตายนะครับให้รีบแจ้งทางปศุสัตว์อำเภอนะเพื่อดำเนินการรักษาหรือดำเนินการชันสูตรนะครับหากว่าสัตว์เราป่วยหรือเสียชีวิตนะครับเราไม่แจ้งทางสำนักงานปศุสัตว์ให้ทราบเราก็จะต้องเป็นคนรับผิดชอบในค่าใช้จ่ายราคาของแม่โคตัวนั้นในที่ระบุไว้ในสัญญานะครับและหากเกษตรกรนำแม่โคกระบือไปจำหน่ายนะครับก่อนที่จะมอบกรรมสิทธิ์ในสัญญา5ปีนะครับเกษตรกรต้องชำระค่าแม่โคกระบือตัวนั้นๆนะครับตามสัญญาที่ระบุนะครับ สรุปก็คือถ้าสัตว์ป่วยหรือว่าตายก็ให้แจ้งทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอให้ทราบนะครับ เพื่อที่ทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอจะได้มาชันสูตร แล้วก็รักษาดูแลต่อไปนะครับ แล้วก็ให้เราเลี้ยงตัวแม่โคตัวนั้นนะครับ ให้ครบสัญญา 5 ปีนะครับ ถึงจะเป็นกรรมสิทธิ์ของเรานะครับ โดยทางปศุสัตว์จะมามอบกรรมสิทธิ์ให้กับเรานะครับ เราถึงจะเป็นเจ้าของแม่โคตัวนั้นๆ โดยสมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าสัตว์ตัวนั้นนะครับตายด้วยโรคระบาด หรือว่ามีเหตุอันใดที่ตายนะครับปศุสัตว์อำเภอหรือสัตวแพทย์จะได้ลงไปชันสูตรหรือตรวจสอบนะครับ ว่าท่านได้กระทำความผิดตามสัญญาหรือไม่นะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำผิดตามสัญญานะครับที่กำหนดไว้ทางเกษตรกรก็ไม่ต้องชดใช้ จากที่เราเลี้ยงแม่โคหรือแม่กระบือครบ 5 ปีนะครับ จากวันที่เริ่มทำสัญญานะครับ เราก็จะได้รับมอบกรรมสิทธิ์แม่โคตัวนั้นๆนะครับ พร้อมกับลูกตัวที่ 2 3 4 แล้วก็ตัวต่อๆไปนะครับ ให้แก่เกษตรกรเองนะครับผม
ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมถ้าชอบนะครับก็ฝากกด Like กดติดตามกดแชร์ให้ช่องจ้าวปศุสัตว์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมจะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ